ฉ้อโกงประชาชนกับพรบ.คอมพิวเตอร์เป็นเรื่องเดียวกันไหมครับในกรณีที่ปัจจุบันครับสมัยก่อนเวลาหลอกลวงหรือคนจะชักชวนซื้อของสินค้าโดยมีลักษณะการฉ้อโกงครับจะทำกันต่อหน้า ปัจจุบันนี้การหลอกลวงกันจึงเกิดขึ้นในสื่อออนไลน์มาก ไม่ว่าจะเป็นแอปฟ้า แอปแดง หรือแอปดำนะครับ เพราะฉะนั้นเมื่อมีลักษณะการหลอกลวงในวงกว้างผ่านออนไลน์ จึงเป็นหลอกลวงโดยฉ้อโกงประชาชนครับ เมื่อฉ้อโกงประชาชนเสร็จมีการพิมพ์ข้อความลงไปในสื่อออนไลน์ ก็จะมีความผิดฐานพรบ.คอมพิวเตอร์ด้วยในเรื่องนำข้อความอันเป็นเท็จเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์นะครับ เมื่อฉ้อโกงลักษณะนี้หากถูกดำเนินคดีก็จะเป็นพรบ.คอมพิวเตอร์ แล้วก็ฉ้อโกงประชาชนครับ เห็นได้จากการที่บางครั้งมีการขายทัวร์ในราคาถูก โดยอ้างว่าเป็นทัวร์ไฟไหม้ โดยปกติจะขายอยู่ 70,000 ถึง 100,000 แต่อ้างว่าช่วงนี้เป็นทัวร์ไฟไหม้มีเพียง 5 ที่เท่านั้น เหลือเพียง 50,000 กรณีอย่างนี้หากมีการโอนเงินไป ทัวร์นั้นไม่สามารถไปได้จริง ๆ หรือหาตัวตนไม่ได้ กรณีแบบนี้เป็นพรบ.คอมพิวเตอร์ เพราะนำข้อความอันเป็นเท็จและเป็นฉ้อโกงประชาชนด้วยครับ